เอาล่ะ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของความชิบหายของกู วันนี้กูก็พาพวกมึงมาอยู่กับเกมเชี่ยนี่สองบิตที่กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากูโหลดไว้ในเครื่องตอนไหน เชี่ยนี่มันเล่นยังไง กูก็โหลดไว้อย่างนั้นแหละ กูเล่นไม่เป็นหรอก เกมมันก็คล้ายๆกับบล็อกสี่เหลี่ยมโง่ๆแบบนั้นละมั้ง โอ้ เกมนี้มี slime ด้วย กูบินได้ด้วย โอ้ ปีกเหรอ ปีกไว้ทำไม มันจะเป็นอีกต่อไป ปีกก็ไม่สำคัญหรอกนะ กูไปดีกว่า ออกไป ออกไปจากกู เดี๋ยวเหมือนกูสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง ไอ้เชนก โอ้โหนกเชื่อกู อ้าว โอ้ ดีมาก ไอ้นกเหี้ยเล่นยังไงเนี่ย เฮ้ยหวัดดีใครอะไอ้เชี่ยกระรอก ว่าช่างมันเถอะไอ้เหี้ยโอ้ กูอ่านไม่ออก กูฆ่ามึงได้ไหมฆ่ามึงได้นะ มึงได้กลายเป็นเหมือนไอ้เด็กเหี้ยนั่นแน่สลามตีกูได้ มึงตีให้โดนดิไอ้เหี้ยการตัดไม้ก่อนใช่ไหมว่าเรามีอะไรบ้าง ดาบ มีด pickaxe ขวานโอเค ตัดไม้ ตัดไม่ได้ ไอ้ขวานขุดเอาแล้วกันไปขุดร้อยเมตรได้วะเฮ้ย อะไรตกมาใส่หัวกูเนี่ย ขุดต้นซากุระออก โอเคมันก็คือมันก็ได้ไม้เหมือนกันนั่นแหละ แล้วเกมเหี้ยนี่มันมีอะไรดีบ้างเนี่ย ก้อนโง่ๆไอ้ออกไป มีถ้ำทงไปแม่งเลย ทำโง่ๆเฮ้ยนี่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 โอ้ กูไม่ลงดีกว่า ลงไปก็น่าจะโดนแดกสลามสีฟ้าเอ้ยนี่อะไรเนี่ย โอ้กดไปสิวะ เออ ได้ด้วยวะดี โอเคกูมาแล้ว ไม่ต้องกลัว แล้วข้างหลังนั้นมันอะไร ตัวอะไรวะน่ะ แต่ไอตัวเมื่อกี้น่าจะเป็นมิดนะ ใช่ไหมมิดก็เหี้ยแล้วเหี้ยนี่มันน่ากลัวชิบหายตัวเหี้ยตาเดียวน่ะตัวอะไรวะน่ะนกเหรอทำไมนกหน้าตามันอุบาทว์เงี้ยวะน่ะอ่ะโอ้นกกูเก่งกว่าเยอะเลยไอ้เหี้ย โอเค กูมาแล้ว ต้องกลัว เย้ฮ่าทำไมตากูมาดูปิๆไปเนี่ยออกไป คิดว่ามึงแน่มากเหรอไอ้นกเหี้ยไอ้แกมากไอ้นกเหี้ยกูจะยึดเป็นบ้านของกูเป็นป่าที่สุดยอดที่สุดละเอ็นนี้มันมีไอ้นี่เปล่าวะตกจากที่สูงแล้วเจ็บไม่น่ามีหรอกมั้ง ไอ้เหี้ย